โอ้สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Call of Duty Mobile College กับดิฉัน Roxy จาก YouTube TikTok และ Facebook Roxy Miller ค่ะ หลังจากที่เราได้พูดถึงโหมด Multiplayer ไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงโหมดที่ใหญ่และเข้มข้นที่สุด นั่นคือโหมด Battle Royale ค่ะ ในโหมด Battle Royale คือสนามรบขนาดใหญ่ที่รวมทุกอย่างไว้ในเกมเดียว โดยจะมีผู้เล่นมากสุดถึง หนึ่งร้อย คน โดดลงสู่แผนที่ขนาดใหญ่ และต้องสู้กันเพื่อเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย ทั้งการเอาตัวรอด การวางแผน การทำงานเป็นทีม และการใช้ skill พิเศษของคลาสแต่ละแบบ ถ้าเข้าใจระบบพวกนี้ดี รับรองว่าโอกาสชนะจะเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ภาพรวมแผนที่ Battle Royale ตอนนี้ในแผนที่หลักจะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบ นั่นคือ Isolate และ Blackout Map Isolate ก็จะเป็นแผนที่ขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยเมืองป่าภูเขาและจุดฟาร์มมากมาย เหมาะกับสายวางแผนค่อยๆเดินเกมไปจนสู่ชัยชนะ Blackout แผนที่จากจักรวาล Black Ops ขนาดเล็กกว่า เน้น fight เร็ว บวกไว พื้นที่โล่งเยอะ ถูกใจสายยิงแน่นอน ด้วยจำนวนผู้เล่นมากสุดถึง หนึ่งร้อย คนต่อหนึ่งแมตช์ทุกเกมจะไม่มีทางเหมือนกันเลย เพราะศัตรูอาจอยู่ได้ทุกทิศทุกทาง Landing การเลือกจุดลงจอดหรือจุดโดดร่ม จุดลงคือจุดเริ่มต้นของชัยชนะค่ะ ถ้าลงดีคุณจะมีของครบตั้งแต่ต้นเกม แต่ถ้าลงพลาดอาจจบเกมก่อนไม่ทันได้เริ่มเล่น โดยทั่วไปจะแบ่งได้ สอง แบบ คือจุดที่ของเยอะแต่ความเสี่ยงสูง เช่น Launch Base New Vision City และ Dormitory บอกเลยว่าของดีแน่นมาก แต่ศัตรูก็เยอะมากไม่แพ้กัน จุดปลอดภัยแต่ของน้อยกว่า เช่น Sakura Circus และ Estate จะเหมาะกับผู้เล่นที่อยากฟาร์มก่อนบวก อย่าลืมว่าในสนามมีอีก เก้าสิบเก้า คนที่คิดเหมือนคุณ ดังนั้นลงพร้อมทีมคือกุญแจรอดในการเริ่มเกมค่ะ Power Position จุดได้เปรียบในแผนที่ การยึดจุดสูงหรือพื้นที่ได้เปรียบภายในเกมจะทำให้เดินเกมได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น Ski Town Hill Launch Base Tower หรือเนินรอบ New Vision City ตำแหน่งพวกนี้นับได้ว่าเป็นทำเลทองของสาย sniper เลยค่ะ เคล็ดลับอย่ายืนกลางที่โล่ง มีสิ่งกำบังไว้เสมอ เปลี่ยนตำแหน่งเป็นระยะเพราะศัตรูอาจเข้าจากด้านหลังได้ Rotation Path หรือเส้นทางหมุนวง เมื่อวงเริ่มบีบลง การเคลื่อนที่คือสิ่งที่ต้องวางแผนค่ะ อย่าวิ่งกลางที่โล่งเพราะคุณจะกลายเป็นเป้าที่ชัดเจนสุดๆ ควรใช้แนวป่า อาคารหรือเนินเขาเป็นทางผ่าน และควรสื่อสารกับเพื่อนตลอดเวลาว่าจะหมุนจากทิศไหน เข้าวงตรงไหน เคล็ดลับใช้ smoke ปิดทางขณะเคลื่อนที่ หลีกเลี่ยงการใช้พาหนะในจุดที่มีศัตรู เพราะเสียงดังมาก และใช้ minimap ปักหมุดเส้นทาง เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมรู้ว่าเราจะไปทางไหน ระบบ loadout กล่องอาวุธส่วนตัว ในช่วงกลางเกมจะมี loadout drop ปรากฏอยู่บนแผนที่ เมื่อผู้เล่นเข้าไปเปิด เราจะสามารถเลือกชุดอุปกรณ์ที่เราแต่งไว้ในหน้า gunsmith มาใช้ได้ในทันที เทคนิคเตรียม loadout ล่วงหน้าให้เหมาะกับสไตล์การเล่นเรา อย่างเช่นสายบุกก็อาจจะเตรียม Assault Rifle มาคู่กับ Shotgun หรือ เอส เอ็ม จี สาย sniper ก็อาจจะเตรียมปืน sniper มาควบคู่กับปืนลองระยะใกล้ ข้อควรระวังศัตรูก็เห็น loadout drop เหมือนกัน ถ้าเปิดไม่ทันอาจโดนดักยิงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาผู้เล่นเห็นกล่อง loadout นะคะ ควรจะประเมินสถานการณ์ก่อน เพราะของดีก็อาจจะกลายเป็นกับดักได้เหมือนกัน ระบบ AirDrop หรือกล่องพิเศษกลาง map นอกจาก loadout ส่วนตัวแล้ว ยังมีกล่อง AirDrop ที่ตกจากเครื่องบินเป็นระยะค่ะ กล่องนี้เป็นของกลางที่มีไอเทมระดับสูงอยู่ เช่น ปืนสุด rare เกราะระดับ สาม และอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย ซึ่งผู้เล่นคนไหนที่เก็บได้ก่อนก็จะได้เปรียบในช่วง fight กลางเกม เทคนิคสังเกตควันในแผนที่นั่นแหละคือจุดตกของ AirDrop เมื่อเราเห็น AirDrop แล้วอย่ารีบเข้าไปทันที ควรเช็คก่อนว่ามีทีมอื่นซุ่มอยู่หรือไม่ ต่อไประบบคลาส นี่คือหัวใจสำคัญของโหมด Battle Royale เลย โดยผู้เล่นทุกคนสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งคลาสก่อนเข้าเกม แต่ละคลาสจะมี skill เฉพาะตัว และสามารถอัปเกรดได้ผ่านการซื้อ class chip ในร้านค้า ซึ่งตอนนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คลาส และแต่ละคลาสจะเหมาะกับสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน เช่นสายบุก สายป่วน หรือสาย support ทีม สรุปคลาสเด่นใน Battle Royale Trickster หลอกศัตรูด้วยภาพลวงตา Trap Master วางกับดักเพื่อใช้ช็อตศัตรู Smoke Bomber ปาควันบดบัง และมองทะลุควันได้ Hacker ปิดเรดาร์ศัตรู ปิด map และป่วน skill Rewind ผู้เล่นสามารถย้อนกลับไปตำแหน่งเดิมที่เคยเดินผ่านได้ Shockwave ปล่อยคลื่นผลักศัตรูออก บล็อกกระสุนบางส่วน Misdirection สร้างข้อมูลหลอกในเรดาร์ Ninja ใช้ Grab Hook ปีนที่สูง และเดินเงียบ Poltergeist ล่องหนได้ชั่วคราว Pump ใช้ Jetpack บินขึ้นที่สูง Quick Strike เพิ่มความเร็วและพลังโจมตี Jet Boost เร่ง speed ขึ้นสูงระยะสั้น Teleporter วาร์ปไปจุดที่ตั้งไว้ Tactical Bouncer วาง jump pad และกระโดดได้สูง Medic วางจุด heal เพื่อเพิ่มเลือดและเกราะให้เพื่อนร่วมทีม Refitter แจกเกราะและซ่อมอุปกรณ์ Kinetic Station สร้างโล่และพลังป้องกันทีม Revive โดรนช่วยชุบ สามารถชุบเพื่อนให้ไวขึ้น Defender วางโล่แปลงสภาพบังกระสุน Desperado วางป้อมยิง และลุกมายิงต่อได้ตอนล้ม Spotter เรียกหน่วยโจมตีทางอากาศ Igniter ปล่อยไฟเผาศัตรูในพื้นที่ที่วิ่งไป Scout ยิงดาสแกนศัตรู Clown เรียกสุนัขโจมตีศัตรู Mechanic ส่งโดรน อี เอ็ม พี เพื่อรบกวนระบบ Airborne พาทีมเหินขึ้นฟ้า Ravager Launcher ปืนใหญ่ทำลายระยะไกล เทคนิคเลือกคลาสให้เหมาะกับทีม จำไว้นะคะ รู้หน้าที่เล่นตามบทบาท คือกุญแจสำคัญของชัยชนะใน Battle Royale ค่ะ และนี่คือภาพรวมของโหมด Battle Royale สนามรบที่มีผู้เล่น หนึ่งร้อย คน เต็มไปด้วยระบบ Airdrop Loadout และคลาสกว่า ยี่สิบเจ็ด แบบให้เลือกใช้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะใช้คลาสไหนอยู่ หรือเคยเก็บ loadout กลางวงได้อย่างหวุดหวิดไหม คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร การอัปเดตและกิจกรรมที่น่าสนใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในทุกช่องทางของ Garena Call of Duty Mobile กันด้วยนะ สำหรับวันนี้พี่ล็อกซี่ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย